อี พี หนึ่ง การประเมินผลงานและพฤติกรรม การค้นหา Talent ภายในองค์กร เป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด ในการสร้างบุคลากรที่สามารถขับเคลื่อนความสำเร็จในระยะยาว แต่เราจะรู้ได้อย่างไรว่าพนักงานคนไหนมีศักยภาพในการเติบโตและเป็นผู้นำในอนาคต ใน อี พี นี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับการใช้เครื่องมือการประเมินผลงาน และพฤติกรรม เพื่อระบุพนักงานที่มีคุณสมบัติ พร้อมสำหรับการพัฒนา และมีโอกาสที่จะเติบโตในบทบาทที่สำคัญต่อองค์กร เพราะพนักงานที่มีศักยภาพสูงอาจอยู่ใกล้ตัวคุณมากกว่าที่คุณคิด หนึ่ง การประเมินผลการทำงาน เริ่มต้นจากการประเมินผลการทำงานในแง่ของผลลัพธ์และประสิทธิภาพ ดูที่ตัวชี้วัดสำคัญ เค พี ไอ ว่าพนักงานสามารถบรรลุเป้าหมายที่วางไว้หรือไม่ ความสม่ำเสมอของการทำงานเป็นอย่างไร และที่สำคัญพวกเขาได้แสดงศักยภาพเพิ่มเติมที่สามารถพัฒนาต่อได้หรือไม่ ตัวอย่างใช้ เค พี ไอ เช่นจำนวนโครงการที่เสร็จสมบูรณ์ จำนวนยอดขาย หรือความพึงพอใจของลูกค้าเพื่อดูว่าพนักงานคนใดมีศักยภาพสูงในระยะยาว สอง การประเมินพฤติกรรมและคุณสมบัติ นอกจากนี้ยังต้องไม่ลืมประเมินพฤติกรรม การประเมินพฤติกรรมจะช่วยให้เห็นถึงความสามารถที่ไม่เพียงแค่ทำงานสำเร็จ แต่ยังรวมถึงทักษะทางสังคม การเป็นผู้นำ และความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งล้วนเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึง Talent ที่มีความโดดเด่น ตัวอย่าง พนักงานคนใดที่สามารถเป็นผู้นำทีม และนำเสนอวิธีแก้ปัญหาที่สร้างสรรค์ได้บ้าง พนักงานท่านนั้นอาจเป็นบุคลากรที่ควรได้รับการพัฒนา อย่าพลาด อี พี ถัดไปที่เราจะพาคุณไปสังเกตการณ์พนักงานในสถานการณ์จริง ซึ่งเป็นอีกวิธีสำคัญในการระบุ Talent อย่างแม่นยำ หรือสามารถอ่านบทความการค้นหาและพัฒนา Talent ภายในองค์กร ได้ที่ คิว อาร์ Code นี้เลยครับ